สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจ๋า Story นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บลูกบลูเบอร์รี่อีกแล้วค่ะ เป็นสวนเล็กๆ ก็เลยมีแค่ปลูกไว้แค่2ต้นนะคะ แต่ได้เก็บกินไปเยอะแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาเก็บทุกวัน อยู่แบบพอเพียงค่ะ มีน้อยที่น้อยเราก็ปลูกน้อย แต่ว่าเราก็มีกินไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ เดี๋ยวมันออกลูกให้เห็นไหมคะ สีเขียวๆ ออกไปสีม่วงๆ ไม่ใช่สีเขียว สีเขียวๆคือยังไม่สุก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มาเก็บทุกวัน ได้วันหนึ่งประมาณ1กำถึง2กำมือ ต้องดูดีๆ เพราะว่าใบมันจะบังไว้ค่ะ ฝั่งอันนี้ก็มีอีก เห็นไหมคะ นี่ ได้แล้ว เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ หมดหรือยังคะเนี่ย ต้องแหวกดู ลองเก็บต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็มีอีกค่ะ นี่ นี่ลูกใหญ่ เห็นไหม มีอีกติดอยู่กระตินเลย เดี๋ยวต้องแย่งตัวทากทานนะ นี่ทากมาเจาะมันแล้ว อันนี้กินไม่ได้แล้วเห็นไหมคะ ทากกินไปแล้ว นี่เต็มเลย หลายลูกเลย 2ลูก